ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อเชน วัดสิงห์ย้อนยุคโบราณ วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม ณ วัดสิงห์ ตำบลทับยา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ ปัดเป่าทุกโศกโรคภัย พบแต่สิริมงคลเจริญรุ่งเรือง เป็นมหามงคลแห่งชีวิตทำพิธีพุทธาภิเษกโดยพระเกจิอาจารย์ หลวงพ่อสุวรรณวัดยาง หลวงพ่อสนุนวัดสทาพิรม หลวงพ่อชาญวัดทอง หลวงปู่แดงวัดหนองปลาไหลทำพิธีบวงสรวงเวลา 9 นาฬิกา พิธีพุทธาภิเษกเวลา 14 นาฬิกา 9 นาที สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้ปีชง โดยหลวงปู่แดงวัดหนองปลาไหล มากันได้ทั้งวันวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมนี้ โปรดอย่าลืมต้องไปร่วมงานให้ได้ ครั้งเดียวเท่านั้นพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อเชน วัดสิงห์ย้อนยุคโบราณมีหลายรุ่นต้องรีบบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล รุ่นเนื้อเงิน เนื้อตะกั่วรองพิมพ์ กระไรทอง กระไรนาคเหรียญโบราณย้อนยุค นอกจากนี้ทางวัดกำหนดงานทอดกฐินสามัคคีในวันที่ 5 พฤศจิกายน เรียนเชิญจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ 2,999 บาท ท่านที่สั่งจองจะได้รับชุดผ้าไตร 1 ชุด และชุดวัตถุมงคลหลวงพ่อเชน 1 ชุดไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล จองเป็นเจ้าภาพได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือจองในงานพุทธาภิเษกติดต่อสอบถามได้ที่ท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดสิงห์โทรศัพท์ 087 117 5852 087 117 5852 จองได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี1กอง รับชุดวัตถุมงคลหลวงพ่อเชนชุดใหญ่ และกำหนดการทอดกฐินสามัคคีวันที่ 5 พฤศจิกายน 2559 นี้ ณ วัดสิงห์ ตำบลทับยา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อเชน ศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา วัดสิงห์ ตำบลทับยา อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี บุรี บุรี